สา
สาธุ
ธุ
ดูภาพที่เรามาวัดวันอาทิตย์งานบุญใหญ่กัน ดูแลปลื้มไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ตอนนี้เรายังไหวเนาะ
ครับ
มาร่วมกิจกรรมได้ ก็มากัน หลวงน้าเห็น ญาติโยมบางคน คิดถึงวัด อยากมาวัด แม้แต่สังขารจะไม่ค่อยเอื้อมหน่วยนะ แต่ก็พยายามมา เคยเห็นบางครั้ง เอารถแอมบูเลนซ์รถพยาบาล มา แล้วก็นั่งรถเข็น มีพยาบาล เข็นรถมาให้ พร้อมกับเสาน้ำเกลือ ท่อออกซิเจน แล้วก็ถุงเก๊กฮวย ถุงน้ำใส่น้ำเก๊กฮวยมั้ง สีเหลืองๆให้อยู่ข้างๆ เข็นกันมา เห็นแบบนี้อยู่หลายรายเหลือเกิน ท่านคิดถึงวัด อยากจะมาวัด แล้วปกติก็มาประจำ แต่ว่าถึง เวลาที่ป่วยแล้วเนี่ย มาแบบปกติไม่ได้ ต้องมีคนช่วยมา บางคนก็อยากจะมาเวียนประทักษิณเนาะ แต่เดินไม่ไหวแล้ว ทำไงอ่ะ ก็ให้ลูกหลาน ให้ผู้ช่วยพยาบาลเข็นรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ คิดว่าพวกเราที่มาบ่อยๆ ก็คงจะเคยเห็นกันนะ และมีหลายท่านที่พูดถึง ทำนองนี้เนี่ย เดินทางกลับดุสิตบุรีกันละ แล้วก็ ใจของเขาทั้งหลายท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะ พอมาวัดแล้วชื่นใจอ่ะ บางทีปลื้มใจนะ เข้าไปเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ไม่ได้ ขอแค่นั่งรถ วนรอบนอก พระมหาธรรมกายเจดีย์ วนขับรถวนวนวน พยาบาลก็คอยพากคอยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้วนรอบที่หนึ่งแล้วนะ สองรอบแล้วนะ สามรอบแล้วนะ โอ้ พวกเราบอกเห็นพวกสภาพพวกนี้เนี่ย เราจะเสียดายไหมว่าถ้าหากเรายังไหวอยู่แล้วเราไม่มา งั้นถ้ามาไหวมากันเถอะ แล้วถ้าหากว่าทำแบบนี้เป็นประจำ เมื่อวันสองวันนี้หลวงน้าก็เพิ่งไปส่ง โยมท่านหนึ่ง ป่วย จนกระทั่งหมอบอกว่า จะ ต้องเดินทางแล้วขอให้อยู่โรงพยาบาล ต้องผ่าตัด ต้องฉายแสง ต้อง ต่อท่อให้อาหาร ให้ออกซิเจนต่างๆเหล่านี้ แต่โยมของเขา โยมท่านนี้ก็บอก เขาพร้อมที่จะเดินทางแล้ว ไม่ผ่าตัดไม่ฉายแสงไม่คีโมไม่อะไรทั้งสิ้นเลย ขอกลับอย่างปกติ แล้วเขาพร้อมแล้ว เพราะโยมท่านนี้เนี่ย นึกถึงความตายตลอด ตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ย นั่งสมาธิเช้า1 ชั่วโมง ก่อนนอน1 ชั่วโมงทำแบบนี้เป็นประจำแล้วก็สร้างความดีมาตลอดสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอด พอถึงเวลาวาระสุดท้ายที่สังขารไปไม่ไหว มันจะต้องทิ้งร่างแล้ว ก็มีสติตลอดเวลา ตั้งแต่ตอนปี 2518 19 ปี 2519 ก็ มาช่วยหลวงน้า ทำถนนคอนกรีตภายใน 196 ไร่ ช่วยกันวางแนวช่วยกันนั่นอย่างนี้อะไรต่ออะไรพวกเนี้ย พอมาถึง เมื่อก่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ปี 2525 ตอนนั้นมาออกแบบเต็นท์ยักษ์เห็นเต็นท์เล็กเต็นท์เล็กๆฝนตก กันฝนอะไรแทบไม่ได้เลย ก็เลยงั้นทำเต็นท์ยักษ์ขึ้นมาสักเต็นท์ดีกว่า ตอนนั้น การออกแบบ ซึ่ง เต็นท์ยักษ์อันนี้เนี่ยออกแบบถ้าใช้มือใช้อะไรต่ออะไรปกติมันจะใช้เวลานาน ถ้าใช้คอมพิวเตอร์มันจะไวหน่อย ก็ไปที่ AIT ตอนนั้นในวัดไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องเลยนะ ไม่มีเลย ไปที่ AIT อ่ะ ที่อยู่ข้างธรรมศาสตร์นี่แหละ เขาสอนวิชาวิศวะ ระดับปริญญาโทปริญญาเอก ที่นั่นยังมีเครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่ประมาณ12เครื่อง อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม หลวงนาเองไม่คุ้นกับไอ้ตัวจิ้มแป้น พิมพ์ดีด ตัว A ตัว B ตัว C อยู่ที่ไหนมันต้องมองหาต้องคอยจิ้ม แต่โยมคนนี้ของเขานิ้วเขาไวเขาใช้ประจำ เขาก็ปั๊บปั๊บปั๊บ เราก็ดู เราสั่งให้เขาพิมพ์ตรงนี้เขาจะพิมพ์ให้ แล้วเวลาเครื่องมันพิมพ์ออกมาเราก็มาดูตามหลักวิชาของวิศวะโครงสร้าง แต่เขาจะทำหน้าที่ช่วยพิมพ์ให้ ทำแบบนี้จนได้ดั้งได้เต็นท์ยักษ์มา2 วัน 2 คืน ได้เต็นท์ยักษ์มาทุกใจ ก็ออกแบบ ก็ทำแบบนี้เขาช่วยมาตลอด จนกระทั่งมาสร้างวิหาร หลวงปู่ ที่วิหารหลวงปู่ก็จะมีห้องสตรองรูมเก็บหลวงปู่ทองคำโยมก็ช่วยออกแบบให้ทำอะไรต่ออะไรให้ แม้แต่ ไอ้ dumbwaiter ที่สภาธรรมกายเนี่ย ที่เป็นช่องที่เวลาเราสูงอายุหรือต้องใช้รถเข็นขึ้นมาอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเรามีทั้งนั้น มันค่อยๆยกขึ้นมา สำหรับคนที่ขึ้นกระไดไม่สะดวกนะ ก็ยกขึ้นมาโยมก็ช่วยออกแบบ วิหารคุณยาย ระบบรักษาเก็บรักษาคุณยายทองคำก็มีสตรองรูม โยมก็ช่วยออกแบบให้ จนข้างหลังสุด อธิธาตุของคุณยายทองสุข ก็มีห้องเก็บสตรองรูมโยมก็ออกแบบให้ ใจก็จะอยู่ในบุญตลอด นั่นเวลาที่เขาจะเดินทางวันสุดท้ายเนี่ยของชีวิต ภรรยาลูก ลูก ลูก ลูกเขาจะบอกลูกชายบอกจะขอบวชหน้าไฟ หลวงน้าบอก ไม่ต้องบวชหน้าไฟบวชให้เห็นเลยล่ะให้เห็นผ้าเหลืองเลยก่อนไป เขาก็อยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้วตอนนี้ ก็ขิบผมลูกชายให้สองคนบวชสองคนบวชเป็นพระ ให้เห็นผ้าเหลืองเลย แล้วโยมก็ หลับตาวันนั้น พูดถึง พัญญาก็พูดถึงปัญญาน่ารักนะ เรียกพัญญาว่านางฟ้านางฟ้า พัญญายังปลื้มเลย มาเล่าให้หลวงน้าฟังเนี่ยเขาเรียกหนูว่านางฟ้านางฟ้า ลูกสาวลูกสะใภ้สองคนเขาก็เรียกนะก็พูดจาเพราะ ไอ้คำเพราะๆเนี่ยมันฝังอยู่ในใจนะ แล้วก็ติดตัวไป คนอยู่เนี่ยยังระลึกถึง เรานึกถึงแต่ความดีของผู้ที่จะ เดินทางไกลอะ แล้วไม่มีความเสียอกเสียใจเลยไม่มีความโศกเศร้า รู้แต่ว่าสังขารไม่ไหวก็เปลี่ยนร่าง ตอนที่จะเปลี่ยนร่างเนี่ย มันมีความรู้ในทางพุทธศาสนาที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปหา จากวัด ว่า พระเจ้าท่านว่ายังไง หลวงพ่อก็บอกเราเล่าให้พวกเราฟังบ่อยๆว่าชีวิตในโลกมนุษย์เนี่ย มันน้อยมันสั้น ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เต็มที่ ชีวิตหลังความตายมันยาวยาวนาน ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอันตรายอย่างยิ่งในการเดินทางในวัฏสงสาร อย่างเช่นแบบนี้เนี่ยเขารู้หลักวิชา หลวงนาก็ไม่ห่วง พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้แล้ว จิตเตสังกิลิเถ ทุกติปาติกังขา จิตที่เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส จะมีทุกติเป็นที่ไป จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา จิตที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง จะมีสุคติเป็นที่ไป เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกเคล็ดลับ บอกโน้ตฮาวให้เราชัดๆเลย ว่าก่อนจะเดินทางไปนะ ต้องทำจิตให้ผ่องใส ต้องมีสติ สตินี่คืออะไรรู้ตัว รู้ตัวยังไงรู้ตัวด้วยความเบิกบานใจว่า เราได้ทำทานมาอะไรบ้าง เราได้รักษาศีลอะไรมาบ้าง เราได้เจอสมาธิภาวนายังไงบ้าง นึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วจิตจะผ่องใส ชาวโลกส่วนใหญ่ไม่มีความรู้อันนี้ ก็จะนึกถึงว่า โอ้ ไอ้สมบัตินั้นมันจะแบ่งกันยังไง ตรงนี้ไอ้ลูกคนนั้นลูกคนนี้เขาจะแย่งกัน เรื่องที่น่าเป็นห่วงเยอะแยะไปหมดเลย เรื่องเศร้าหมองก็เยอะแยะไปหมดเลยไหนจะหนี้สินไหนจะ เป็นลูกหนี้จะไม่ใช้เงินหรือเป็นลูกหนี้ไม่มีเงินไปใช้เงินอะไรพวกนี้ ต่างๆเหล่านี้ทำให้จิตเศร้าหมองทั้งสิ้น พอจิตเศร้าหมองเป็นยังไงอ่ะ ทุกขติก็เป็นที่ไป บางครั้งก็ไม่มีสติขาดสติ แล้วก็เศร้าหมองแล้วก็ไป เพราะความรู้ที่จำเป็น เกี่ยวข้องกับตัวเรามีอยู่ เราจำเป็นต้องรู้ แล้วความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย หลวงพ่อบอกแล้วว่าก็อยู่ตามวัดนั่นแหละ ไปคุยกับพระอาจารย์ ไปคุยกับหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา ให้ท่าน ช่วย อธิบายให้ฟัง เทศให้ฟัง สอนพวกเราบ้างอะไรแบบนี้ไปวัดเถอะจะได้ประโยชน์จะมีแต่ความสุข อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น อาการต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจำเป็นกับชีวิตเราจริงๆนะ แล้วเราไม่รู้ไม่ได้ อย่างเช่นเราเห็นปัญหาทุกวันนี้ ศีลห้า พูดง่ายๆ การฆ่ากันนะ ฆ่าสัตว์ด้วย โอ้ มันมีอะไรต่ออะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาไปแล้วหรือ การหลอกลวงการ ขโมย หรือการ ย่องเบา หรือการ ใส่ส่งแชทลวง call center อะไรพวกนี้เนี่ย นี่มันอทินนาทานนะมันหลอกลวงกันนะนรกนะ หลวงพ่อก็เอาภาพของคนที่ ผิดศีลข้อ2อทินนาทานมาฉายพวกเราดูบ่อยๆถ้าพวกเราเข้าวัดเราจะเห็น นี่อันตรายแต่นี่เขาทำกันเป็นปกติแล้วตำรวจก็ไล่จับเถอะ ตามจับไป ชาวโลกไม่รู้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเงินมันได้มาง่ายๆ คนโง่ต้องเป็นเหยื่อของคนฉลาด คนแก่ต้องสะสมเงินเบี้ยบำนาญมาตลอดชีวิต มาโดนคนหนุ่มคนสาวเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานหลอกเอาเงินหมดบัญชีเลย เฮ้ยเขารู้สึกเป็นเรื่องปกติกันเหรอ เป็นเรื่องธรรมดาเหรอ นี่มันเท่ากับฆ่าคนทั้งชีวิตเลยฆ่าทั้งเป็นเลย เนี่ยข้อ2ก็ทำกันนรกนะ3การคบชู้สู่ชาย มีกิ๊กมีนอกใจนอกคู่สมรสมีกันเป็นเรื่อง เห็นบ่อยๆในโซเชียลหรือในสื่อต่างๆเขาทำกันเป็นเรื่องปกติแล้วเหรอ มันนรกนะหลวงพ่อก็เอาภาพตอนที่ฉายอยู่ในนรกขุมที่3เนี่ยมาฉายพวกเราดู น่ากลัวมาก แม้แต่ศีลข้อ4โกหกหลอกลวง เอาตัวรอดไปพลางๆวันๆชั่วเฉพาะหน้า ก็มีอยู่ให้เห็น นี่ก็นรกอีก แล้วที่ข้อที่5ที่เห็นชัดที่สุดเลยพวกยาบ้า ยาเสพติด สุรา พอกินเข้าไปแล้วมันขาดสติ ฆ่ากันทำร้ายกัน แบบนี้โรงพยาบาลมีเท่าไหร่สร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอ หมอผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ พยาบาล งานล้นมือทำแทบไม่ได้พักเลย ก็เยอะแยะ แล้วพอเมาเข้าไปแล้วยังขาดสติเนี่ย พ่อแม่ไม่เว้น สามารถทำอนันตริยกรรมได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้อบายมันเกิดขึ้นมานะ มันเกิดขึ้นจนกระทั่ง คนเห็นเป็นเรื่องเอาเกิดอีกละ มีแทบทุกวัน แล้วนี่คืออันตรายอย่างยิ่ง คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปตกในโลกันตนรกอเวจีเลย อยู่นานมาก ทรมานมาก ไม่มีใครมาสอน ต้องไปที่วัด ไปถามหลวงพ่อหลวงปู่คนพระไตรปิฎกมาเล่าให้พวกเราฟัง มาเทศมาสอนให้ฟัง เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์อย่าอยู่บ้านเฉยๆมาหาความรู้ความเป็นจริงของชีวิตดีกว่า ไม่รู้ไม่ได้พอเรารู้ว่าอันนี้เป็นอันตราย อันนี้บาปนะ อย่างเช่นเด็กทารก ไม่รู้เรื่องเลย พอเห็นไฟแดงๆลุกโชนขึ้นมา ก็เห็นนึกว่าสวยเอามือไปคว้าแล้วกำถ่าน มันร้อน มันบาดเจ็บหนัก แต่ถ้ารู้แล้วนะรู้ว่าร้อน แต่ไม่รู้ร้อนขนาดไหนลาไปยังกล้าๆกลัวๆยัง นิดเดียวเราก็ชักมือกลับแล้วมันก็ไม่อันตราย เพราะฉะนั้นความไม่รู้เป็นอันตรายอย่างยิ่งหลวงพ่อพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกให้พวกเราฟัง การที่ เรามาวัดนั้นจึงมีแต่ประโยชน์ และเป็นทางแห่งการสั่งสมบุญบารมี30ทัศด้วย บารมี10ทัศที่สั่งสมไปมีตลอดเลยตั้งแต่เข้าวัดมา ออกจากบ้านไปวัด อย่างที่หลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้เมื่อกี้นี้อ่านให้ฟัง จริงอยู่เราอยู่ที่บ้านดูทีวีก็ได้ดูจอผ่านจอก็ได้ แต่มันไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์คือมันไม่ได้สิ่งแวดล้อม ไม่ได้บรรยากาศ แล้วก็ ขาดบุญสำคัญอย่างยิ่งคือเราจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกด้วย ชาวโลกไม่รู้ แต่พอเห็นพวกเรามารวมตัวกันสร้างความดีเป็นหมู่คณะใหญ่แล้ว เขาก็จะ มาดูว่าเราทำอะไรกันแล้วก็จะเริ่มสนใจ และศึกษานั่นคือการเริ่มต้นของการเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้กับชาวโลก แล้วถ้าเป็นแบบนี้ เราก็เท่ากับว่า ได้บุญส่วนนี้ไปด้วย แล้วก็ แม้เราละโลกไปแล้วเนี่ย การที่เรามาวัดเรารักษาพระศาสนาให้ยืนยาวออกไป ให้คนเข้าวัดมากขึ้นแบบนี้เนี่ย แม้เราจะละโลกไปแล้วเราก็จะได้บุญอนุโมทนาบุญไปด้วย ไม่ได้บุญตลอดเลย บุญนี้จึงสำคัญว่าวันอาทิตย์ อย่าอยู่กับบ้านเฉยๆเลยเรามาที่วัด มาหายใจอากาศที่บริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญด้วยกุศลเข้าไปบรรจุไว้ใน ปอดไว้ในร่างกายของเรา ให้เซลล์ทุกเซลล์ของเราได้ บรรยากาศที่มีพลัง มีความสุขจาก สิ่งสถานที่เป็นบุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์ นะ เพราะฉะนั้นให้ไปกัน เรานี่หลวงนะเพิ่งเห็นข่าวมาเนี่ยเห็นแล้วสลดใจเนาะคนมันไม่รู้ เขามีอะไรนะจะจัดปาร์ตี้กันเขาเอาคนมาแต่งธีมตัวนี้จะ จะไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือบริษัทอะไรก็แล้วแต่ เอาวันนี้แต่งชุดสีเหลืองนะวันนี้แต่งชุดสีน้ำเงินนะวันนี้แต่งชุดสีชมพูกันนะวันนี้ใส่ลายดอกนะก็เป็นธีมมา แต่ที่พิเรนที่สุดคือ ธีมวันนี้ แต่งชุดพระสงฆ์ เอาจีวรมาห่มตัว ไม่รู้เหรอว่าจีวรนั้นคือธงชัยพระอรหันต์ แล้วตัวเองศีลไม่พอแล้วไปห่ม ระวังนะไฟมันจะคุมทั้งตัว แล้วพอห่มผ้าแบบนั้นแล้วคนก็เห็นเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระเพราะเอาอะไร เอาหมวกมาใส่ ให้เหมือนกับพระสงฆ์ที่ปลงผมแล้ว หนักยิ่งกว่านั้นคือบางครั้งใส่เป็นคล้ายๆมีเม็ดพระศกของพระพุทธเจ้าแบบนั้นครอบไปบนศีรษะ ทำตัวเหมือนเป็นพระพุทธเจ้า โอ้โหนี่บาปไม่รู้จะว่ายังไงเลย ไม่รู้จักอันตราย น่ากลัวจริงๆเพราะเขาไม่รู้ แล้วพอครองชุดนั้นขึ้นมาแล้วคนก็นึกเป็นพระ พระนี่มีงานปาร์ตี้คนก็หัวเราะชอบใจนี่ชาวพุทธนะหัวเราะชอบใจ พุทธจริงหรือเปล่าไม่รู้ ตบมือหัวเราะเฮฮากันใหญ่ แล้วก็คนที่แต่งเป็นพระนั้นก็เอามือไปโอบผู้หญิง เอ๊ะ อะไรกัน ไปดื่มเหล้า คนก็เฮกัน นรกนะ พวกเราถ้าใครรู้ใครอย่าไปทำ ถ้ารู้จักใครแบบนี้อย่าไป อนุโมทนาเขาถ้าห้ามได้ห้าม เบรกได้เบรก เพราะนั่นคือการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง แล้วนี่มันเกิดขึ้นในเมืองพุทธเรานะ เมื่อวานนี้หลวงนาก็เจอหมู่คณะที่เป็นชาวพุทธมาจากเวียดนาม10 กว่าคน10 กว่าท่าน เห็นแล้วปลื้ม เข้ามานะมาที่วัดพระธรรมกายแล้วก็สด มีความศรัทธาเต็มเปี่ยมเลย มีทั้งชายมีทั้งหญิง มีทั้งหนุ่มสาวมีทั้งคนสูงอายุทั้งวัยกลางคน มีอยู่2 คนเป็นผู้ชาย ก็ได้ทักทายเขาพูดเขาอะไรต่ออะไรพวกนี้โอภาปราศัยกัน กล่าวต้อนรับกัน ไม่น่าเชื่อเลยผู้ชายนะอายุกลางคน ตาของเขาลื้นมีน้ำตาคลออยู่ในตาเลยนะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตาร้อนเพราะเห็นไม่ใช่ว่ามาเห็นหลวงนาแล้วเสียใจร้องไห้ไม่ใช่ หลวงนาว่าไม่ใช่นะ แต่แค่เกิดความปลื้มปิติ ว่าได้คุยกับพระได้สนทนาพระให้ศีลให้พร เขาปลื้มปิติ พอเห็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหเขาอยู่ถึงเวียดนามเขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่ แล้วพวกเราที่อยู่ใกล้วัดใครนะลองไปที่วัดนั่นสิเพื่อจะได้ความปลื้มปิติแบบนั้นบ้าง แล้วหลวงพ่อก็สอนพวกเราอยู่บ่อยๆนะ คนทำบุญเหมือนกันนะแต่ความปลื้มต่างกัน ใจมันเปิดต่างกัน คนที่ปลื้มมากนะจะได้บุญมาก จะได้ความประทับใจมาก อย่างที่พวกเรามานั่งฟังธรรมปฏิบัติธรรมมาในวันนี้กันนะปลื้มกันไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ปลื้มขอให้ได้บุญเยอะๆขอให้รวย
สาธุ
ให้รวยบุญรวยบารมีกันนะจ๊ะ
สาธ
เอาละสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ
ุ
บูชาพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ
ถ้าใครยังไม่ได้รีบกลับก็ไปสวดมนต์ ที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ไปสวดธรรมจักรกัน ไปนั่ง อย่างสบายอกสบายใจแล้วก็ปล่อยใจตามเสียงสวดมนต์สวดไปด้วย จะเข้าถึงธรรมกันอย่างง่ายๆหรืออย่างน้อยไปนั่งหายใจ เอาอากาศที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ไปบรรจุไว้ในร่างกายของเรา ให้ทุกอนุเนื้อในร่างกายของเราน่ะสดชื่นเปล่งปลั่ง เต่งตึง ด้วย ความบริสุทธิ์ด้วยบุญด้วยกุศล แล้วถ้าใครกลับบ้านก็เอาบุญไปฝากคนที่บ้านนะ
สาธุ
เราสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
และกลับไปรวยกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ